สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โพสต์นี้การันตีโปรไฟล์ไม่ธรรมดา อ๋อม สกาวใจการันตีความเก่งกระติ๊บหลังถูกแซะเป็นดาราอะไรก็ง่าย เป็นทั้งนักแสดงและช่างสักมากฝีมืออย่างกระติ๊บชวันกร วัฒนพิสิทธิ์กุล ดาราสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยที่ตอนนี้ เธอนั้นก็มีอีกอาชีพที่เป็นช่างสัก และเธอนั้นก็เพิ่งได้รับรางวัล หลังจากแข่งขันสักครั้งแรกในชีวิต ท่ามกลางแฟนคลับและเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงแสดงความยินดีและชื่นชม แต่เธอก็ดันโดนแซะจนได้ในทำนองเป็นดาราอะไรๆก็ทำง่าย ลองเป็นคนธรรมดาก็ไม่มีอะไรง่ายแบบนี้ กว่าจะมีคนรู้จักโตช้าแน่นอน งานนี้อ๋อม สกาวใจนักแสดงสาวตัวแม่ของวงการบันเทิง ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของกระติ๊บเรื่องนี้ผ่านเฟซบุ๊กว่า อ้าว อิจฉาเขาละ ไปศึกษาข้อมูลน้องกระติ๊บก่อนนะ เขาเรียนจบศิลปากรมีความสามารถและพรสวรรค์ในการวาดรูปมานานมากๆแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่เป็นดารานะ คุณจะอิจฉาเขาที่เขาเก่งและสวยแถมยังมีความสามารถพิเศษไง ถึงมาพูดแบบนี้ จะบอกให้นะ คนเขาดูที่ผลงานค่ะ เขาตัดสินกันเอง ไม่ต้องมาบอกเนอะเนอะ กระติ๊บสำหรับแม่อ๋อม คือเก่งสุดยอดมากๆลูก โดยกระติ๊บได้คอมเมนต์ว่า แม่หนูมากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ